เมื่อวันที่ ยี่สิบห้า เมษายน พศ สองพันห้าร้อยหกสิบห้า นายณัฐภัทร สุวรรณประทีป ผู้ว่าราชการจังหวัดสุพรรณบุรี เป็นประธานในพิธี วันคล้ายวันสวรรคต สมเด็จพระนเรศวรมหาราช และพิธีถวายราชสักการะ สมเด็จพระนเรศวรมหาราช ประจำปี พศ สองพันห้าร้อยหกสิบห้า พร้อมด้วยคณะผู้บริหารจังหวัดสุพรรณบุรี และหัวหน้าส่วนราชการจังหวัดสุพรรณบุรี ร่วมวางพวงมาลาถวายราชสักการะ สมเด็จพระนเรศวรมหาราช ในส่วนของเทศบาลเมืองสุพรรณบุรีนั้น ดร.เอกพันธ์ อินใจเอื้อ นายกเทศมนตรีเมืองสุพรรณบุรี ได้เข้าร่วมงานในครั้งนี้ด้วย ณ พระบรมราชานุสรณ์ดอนเจดีย์ จังหวัดสุพรรณบุรี
เกณฑ์เหล่าประชากร สร้างเป็นอนุสรณ์ครั้งรานรอนกับรามัน นเรศวรราชาเร่งพาพลละไกล ตะลุยรบไล่ ไปพ้นเขตสุพรรณ จอมทัพเผ่าไทยเกียรติเกรียงไกรรุกไล่รามัน ฟันองค์ราชันเสียงสะบั้นอยู่ดอนเจดีย์ ดอนเจดีย์